ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแข่งเรือประจำปี 2565 ในวันนี้
ខ្ញុំបាទមានកិត្តិយសនិងរីករាយយ៉ាងក្រៃលែងដែលបានមកចូលរួមជាអធិបតីភាពក្នុងកម្មវិធីបើកការប្រកួតប្រណាំងទូកប្រចាំឆ្នាំ2022នៅថ្ងៃនេះ
จากที่ได้รับคำฟังคำกล่าวรายงานแล้วนั้น ผมถือว่าเป็นงานประเพณีที่พวกเราชาวตำบลภูตัน ได้ร่วมกันสืบสานประเพณีแข่งขัน
จะมี เจ้าหน้าที่แปลภาษาให้
ที่มีความยาวนานถึง 21 ปี
พี่น้องชาวกัมพูชาได้รับฟังและรับทราบ
โดยมีหลวงพ่อพระครูพรหมวิหารธรรม
พิธีเปิด
เจ้าคณะอำเภอกาบเชิง
ด้วยท่านผู้ชมครับก็เป็นพิธี
ที่ท่านเป็นผู้คิดริเริ่ม
ที่น่าติดตามชมอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ
เมื่อปีพ.ศ. 2543 อันก่อให้เกิดศูนย์รวมจิตใจ เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคี ทั้งยังเป็นการส่งสร้างความสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน ระหว่างพี่น้องชาวตำบลภูตัน และพี่น้องในพื้นที่ชายแดนอำเภอกาบเชิง และพื้นที่อื่นๆ สานสัมพันธไมตรีระหว่างพี่น้องชาวไทยกับพี่น้องชาวกัมพูชาก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เกิดความแน่นแฟ้น เกิดความปรองดอง สามัคคีสมานฉันท์ กันมากยิ่งขึ้น
មកពីការស្ដាប់របាយការណ៍នេះខ្ញុំបាទចាត់ទុកថាជាប្រពៃណីមួយដែលប្រជាពលរដ្ឋឃុំខូតាន់បានសហការគ្នាបន្តប្រពៃណីប្រណាំងទូកដោយមានមកដល់ថ្ងៃលើកទី21ហើយដែលមានមេគណស្រុកកាប់ជើងឬចៅអធិការវត្តឧត្តមព្រហ្មវិហារជាអ្នកផ្ដួចផ្ដើមកាលពីឆ្នាំ2000រហូតមកដល់បច្ចុប្បន្នកាលបង្កើតឲ្យមានភាពសាមគ្គីភាពប្រសះប្រសាគ្នាទៅវិញទៅមកព្រមទាំងកសាងសម្ព័ន្ធមិត្តភាពដ៏ល្អរវាងឃុំគូតាន់និងបងប្អូនស្រុកកាប់ជើងហើយនឹងតំបន់ផ្សេងៗទៀតផងជាពិសេសឬចំណងសម្ព័ន្ធមិត្តភាពរវាងជនជាតិថៃនិងជនជាតិកម្ពុជាឲ្យមានភាពជិតស្និទ្ធកាន់តែល្អប្រសើរឡើង
ณ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขออวยพร ให้การจัดงานเรือครั้งนี้เป็นไปด้วยความตามวัตถุประสงค์ทุกประการที่ตั้งไว้ และขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้จงมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงสมฤทธิ์ผล ในทุกประการที่พึงปรารถนา
ឥឡូវនេះដល់ពេលវេលាសម្រាប់ហើយខ្ញុំបាទសូមជូនពរឲ្យការរៀបចំកម្មវិធីប្រណាំងទូកលើកនេះសម្រេចបាននៅគោលដៅដែលបានកំណត់ហើយឲ្យអស់លោកមានសុភមង្គលវិបុលភាពមានសុខភាពរឹងមាំសម្រេចបានគ្រប់បំណងប្រាថ្នា
กับผมขอเปิดงานสืบสานประเพณีแข่งเรือประจำปี 2565 ครั้งที่ 21 ของชาวตำบลภูตัน ณ บัดนี้
បាទខ្ញុំបាទសូមប្រកាសបើកកម្មវិធីប្រណាំងទូកប្រចាំឆ្នាំ2022ជាទីលើក21នៅពេលនេះសូមអរគុណអាជាតាសូមគោរពជ័យលោកស្រីខាងខេត្តឧត្តរមានជ័យមានសន្ទរកថាបើកក្នុងកម្មវិធីបាទសូមគោរពជ័យ។
ចាជាដំបូងនាងខ្ញុំសូមគោរពនិងជម្រាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូននៅឃុំអានចាស្រុកកាប់ជើងឡាយរាប់អានចា
ก่อนอื่น
ថ្ងៃនេះ
ดิฉันขออนุญาต สวัสดีพี่น้องชาวตำบลคูตันและผู้เข้าร่วมงานประเพณีแข่งเรือประจำปี 2556 ในครั้งนี้ทุกท่านครับ
ថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំមានកិត្តិយសដែលបានចូលរួមនៅកម្មវិធីនេះតំណាងឲ្យលោកអភិបាលក្រុងសំរោងហើយក៏ដូចជាខេត្តឧត្តរមានជ័យដែរបានចូលរួមកម្មវិធីប្រណាំងទូកនៅស្រុកកាប់ជើងនៅឃុំតាំង
วันนี้ดิฉันมีความยินดีและมีเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่เป็นตัวแทนของจังหวัดอุดรมีชัยที่ได้เข้าร่วมงานประเพณีแข่งเรือประจำปี 2556 ในครั้งนี้
ចាជាដំបូងនាងខ្ញុំសូមគោរពនិងថ្វាយបង្គំដល់ព្រះអង្គហើយនឹងសូមគោរពដល់លោកថនឆៃសែនលីប្រថននិងសូមគោរពដល់លោកស្រីបភិតតាន់គិរតនាលុនចាសូមគោរពដល់លោកសនវណ្ណុកកាយគុណចាហើយសូមគោរពដល់លោកពិសិដ្ឋគិតិថនច្រើនសិញនិងសូមគោរពដល់លោកតំណាងរាស្ត្រខេត្តសុរិន្ទជាទីគោរពរាប់អានទាំងអស់គ្នា
ก่อนอื่นกราบนมัสการพระคุณท่านเจ้าอาวาสวัดพรหมวิหารที่เคารพเรียนท่านพรชัย พรแสนชัยพรชัยแสนลีประโคน รองนายอำเภอ ปลัดอาวุโสอำเภอกับเชิงเรียนท่าน ปฏิทาตันติรัตนานนท์ผู้แทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์และท่านธนนพเก้ากุล รองประธานสมาชิก จังหวัดสุรินทร์และก็ท่านสสสมบัติสุรินทร์ผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์และก็ท่านพิสิทธิ์กิติพร องค์การบริหารส่วนตำบลคูตันและพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมทุกท่านในวันนี้ครับ
ចាថ្ងៃនេះដែរនាងខ្ញុំបានចូលរួមនៅកម្មវិធីនេះហើយក៏ជាចំណងមិត្តភាពរវាងកម្ពុជាថៃ
10 ทดสอบ3 4 4
ស្រុក
วันนี้ที่ดิฉันได้เข้าร่วมงานประเพณีแข่งเรือนั้นเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยจังหวัดที่อยู่ตามแนวชายแดนด้วยกัน
รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่แบบไหนนะครับ
ក៏មិន មានអ្វី ច្រើន ដែរ គ្រាន់តែ ចូលរួម ថ្ងៃនេះហើយក៏ជាចុងក្រោយក៏សូមប្រសិទ្ធពរ ជ័យ
รางวัลใหญ่เราก็อยู่ที่บ้านเรานะครับ ครับผมขอถ่ายรูปสักครู่ครับ
ដល់ កីឡាករទូកទាំងអស់ដែលប្រណាំងនៅទីនេះ ហើយនិងលោកលោកស្រីដែលមានវត្តមាននៅថ្ងៃនេះទាំងអស់ដែរ សូមជូនពរនិងពុទ្ធពរទាំង4ប្រការ គឺអាយុ វណ្ណៈ សុខៈ ពលៈ កុំបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយ។ ចាស សូមអរគុណ។
បាទ ท้ายสุดนี้ดิฉันขออวยพรให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกท่าน และก็ผู้หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านที่เข้าร่วมงานประเพณีแข่งเรือในวันนี้ จงประสบกับทิพย์พรชัยสี่ประการ คือ อายุ สุขะ พละ ทุกท่านด้วยเทอญ ขอขอบคุณ
นี่เรียนเชิญท่านประธานลูกโป่งขึ้นมาเลยครับ เรียนเชิญครับ ตัดริบบิ้นเลยครับ
បាទ ជាបន្តជាការកាត់ខ្សែបូហើយនឹងបន្លេងឲ្យពីងប៉ងវាង ដើម្បីបើកកើតជាផ្លូវការអំពីការប្រពៃណីប្រណាំងទូកងប្រចាំឆ្នាំ2022 អាចកើតជាផ្លូវការជាបន្ត។ សូមគឺសហប្រធានទាំងពីរ ដើម្បីដំណើរកិច្ចកម្មការងារអំពីការបន្លេងពីងប៉ងជាបន្ត។
ท่านประธานฝ่ายไทยครับ กรรไกรหนึ่งด้าม ขออภัยครับ
សហប្រធានខាងភាគីថៃយើងមានកន្ត្រៃដើម្បីកាត់ខ្សែបូ
ท่านรองนายอำเภอกรุงสำโรงด้วยครับ เรียนเชิญครับ
ហើយសូមគោរពលោកអភិបាលរងក្រុងសំរោងផងដែរ បាទ សូមគោរពអញ្ជើញ។ กรรไกรด้วย กรรไกร
นับ
តំណាងក្រុមប្រឹក្សាខេត្តទាំងពីរផងដែរ បាទ
ให้สัญญาณครับ
ខ្ញុំនឹងចាប់ផ្ដើមរាប់ កងកំសន្តបាទ ចូលរង់ចាំរាប់សិន
สาม
បី
สอง
ពីរ
หนึ่ง
មួយ ចាប់ផ្ដើម
เสียงปรบมือดัง
ក្នុងកម្មវិធីយើងបង
ครับ ขอบคุณท่านประธานทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายประเทศกัมพูชาครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติด้านบนเวที ขอบคุณครับ
បាទ សូមអរគុណសហប្រធានទាំងពីរខាង ភាគីថៃនិងភាគីកម្ពុជា ដែលបានរួមក្នុងកម្មវិធីបើកកម្មវិធីការប្រណាំងទូកកើតជាផ្លូវការប្រចាំឆ្នាំ2022លើកនេះ បាទ សូមអរគុណ។
ครับ ต่อจากนี้เรียนเชิญท่านประธานฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาได้จุดพลุใต้น้ำนะครับ ด้านล่างครับ ด้านล่าง เรียนเชิญท่านครับ
បាទ ជាបន្តសូមគោរពអញ្ជើញលោកប្រធានកម្ពុជានិងកម្ពុជាថៃ តាអុចណែ
ขออภัยครับ ถ่ายรูปก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยมาจุดครับ <laughs> ขออภัย
ตอนนี้ประธานพิธีก็
สแตนลงเลยครับครับผม
ทำพิธีเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมีการจุดไฟใต้น้ำอีกสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ทางประธานกับทีมงานก็กำลัง
អធិបតីភាពទាំងសងខាងថៃនិងកម្ពុជា បញ្ជាក់សម្ដែងថាតើមិត្តភាពដ៏ល្អរវាងយើងទាំងសងខាងមានការរឹតចំណងសម្ព័ន្ធមិត្តភាពដ៏ល្អមែនទែនរវាងថៃនិងកម្ពុជាយើង
รอติดตามอีกสักครู่หนึ่งจะได้ชมภาพบรรยากาศตรงนั้นนะครับ
មេគួនបានផ្ដួចផ្ដើមពីការប្រណាំងជិត 1 ឆ្នាំ មានន័យថា ដើម្បីរឹតចំណងសម្ព័ន្ធមេត្រីភាពដ៏ល្អរវាងយើងទាំងសងខាង។
អរគុណបាទជាបន្តជាការអុជកញ្ជ្រោចក្រោមទឹកបាទសូមគោរពអញ្ជើញសហប្រធានទាំងពីរភាគីថៃនិងភាគីកម្ពុជាអុជជាមួយគ្នា
ครับเรียนเชิญด้านหน้าไปเป็นพยานนะครับ <laughs> ไปดูพลุไฟครับเรียนเชิญท่านประธานทั้งสองท่านครับ
បាទសូមគោរពអញ្ជើញខាងមុខវេទីសូមអញ្ជើញចឹងទេ
เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นก่อนครับเดี๋ยวรอพลุไฟขึ้นก่อนเราก็จะได้ส่งสัญญาณพร้อมๆกันครับ เรียนเชิญครับ อาวุโสครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการครับได้เป็นสักขีพยานนะครับในการเปิดงานประเพณีแข่งเรือครั้งที่ 21 ในครั้งนี้ครับเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยครับ
បាទសូមភ្ញៀវកិត្តិយសដើម្បីជាសាក្សីអំពីការបើកកម្មវិធីប្រណាំងទូកងប្រចាំឆ្នាំ2022កើតជាផ្លូវការជាបន្តជាការអុជកញ្ជ្រោចបាទកញ្ជ្រោចនោះក្រោមទឹកតើវាកើតចំណុចម្ដេចអស់លោកនឹងបានជាក់ស្ដែងតែម្ដង
ครับเดี๋ยวรอชมรอดูก่อนนะครับปีนี้ถือว่าตื่นตาตื่นใจสำหรับพิธีเปิดนะครับในช่วงจะสุดท้ายนะครับเราก็จะได้ชมพลุไฟใต้น้ำนะครับ ในครั้งนี้ครับ
បាទកម្មវិធីប្រចាំឆ្នាំនេះមានការរីករាយហើយនឹងអបអរសាទរយ៉ាងក្រៃលែងជាទីបំផុតហើយអស់លោកនឹងបានទស្សនាជាក់ស្ដែងតែម្ដងអំពីការអុជកញ្ជ្រោចក្រោមទឹកថាតើវាមានដូចម្ដេចអស់លោកនឹងបានទស្សនាជាក់ស្ដែងតែម្ដងនេះបានបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាកម្មវិធីបើកនេះក៏ជាផ្លូវការហើយហើយគួរចំណាប់ចាប់អារម្មណ៍ដល់ប្រជាពលរដ្ឋប្រជាបងប្អូនយើងស្រុកខ្មែរយើងដែលមកទស្សនាក្នុងកម្មវិធីនេះយ៉ាងល្អប្រសើរមែនទែនវាខ្យល់ពេកពិបាកអុជ
ครับ ฝ่ายเทคนิคพร้อมแล้ว เรียนเชิญท่านประธานครับ
សូមគោរពអញ្ជើញសហប្រធាន
ผมให้สัญญาณก่อนนะครับ 3
ខ្ញុំរាប់សិន3
2
2
1
1ចាប់ផ្ដើម
ชนวนครับชนวนชนวน ครับไปแล้วครับไปแล้ว
ហើយមួយទឹកទៅហើយចាំមើលយើងមិនមកកន្លែងណានេះ ណាយកជួយใจមក ណា យកចេះ ចេះ ចេះ បង នេះ អូ លត់ហើយ ញ៉ាំ ទៅហើយ
อ้าว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวพลุขึ้นเมื่อไหร่เราปรบมือดังๆ ด้วยนะครับ ยังครับ ยัง ยัง ยัง
ពេលភ្លើងវាផ្ទុះពេលណា សូមចិត្តអបអរសាទរផង រង់ចាំមួយភ្លែត អានេះបច្ចេកទេសថ្មីបាទ អស់លោកអត់ដែលធ្លាប់ឃើញប៉ុន្មានទេ លើកនេះជាលើកមុនដំបូងហើយ ដែលលោកបានឃើញជាក់ស្ដែងតែម្ដង ណា បាត់ជ្រាបឡើយបង
ไม่เห็นมีเลย
โอ้ បាត់ជ្រាបមែនហើយណោះ
បាត់ជ្រាបឈឹង ណា នៅកន្លែងណានេះ
เสียงปรบมือดังๆ เลยครับ
จะได้มาสโต
ขึ้นแล้ว
អូ បាទ បញ្ជាក់ឲ្យឃើញ
ดอกที่ 1 ครับ มีสองดอกหรือสามดอกครับเนี่ย
អូ កម្ពស់ជិត 300-500 ម៉ែត្រនោះ មកអត់ទាន់ធ្លាក់សោះនោះ មើលតាមនោះណា
ก็เรียนเชิญนะครับ ท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติได้อยู่ประจำเต็นท์นะครับ เพื่อรับชมและเชียร์ทีมเรือในเที่ยวต่อไป ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ ภายในเต็นท์ครับ เรียนเชิญครับ
បាទ សូមគោរពអញ្ជើញអស់លោកចូលក្នុងតង់ដើម្បីទស្សនាពីការប្រណាំងទូកប្រចាំឆ្នាំផងដែរ។ បាទ សូមអរគុណ បាទ សូមអរគុណ
โอ้ ยังไม่หล่นเนี่ยนะ มันดูยังขึ้นอยู่นะ มันไปเอง ขึ้นอยู่นะ
ตอนนี้ก็พิธีเปิดก็เสร็จสิ้นเป็นทางการเรียบร้อย ก็รอลุ้นรอชมกันเป็นลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้อง
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ สำหรับพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวเจ็ดฝีพายขององค์การบริหารส่วนตำบลคูตันครับ
ร่วมเชียร์
ขอบคุณนะครับ ท่านประธานในพิธีและก็ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ท่านผู้ชมนะครับ
นะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย
ที่รักเคารพทุกท่าน อ๋อ ครับ
ครับพี่จอย สักครู่ครับพี่
ครับ
นางรำครับ เรียนเชิญครับ เรานางรำให้ท่านได้ชมบนเวทีนะครับ หนึ่งชุดการแสดงนะครับ ให้นักแสดงนะครับได้ประจำบนเวทีเลยครับ
ครับ ระหว่างนี้ทีม